สวัสดีครับ พบกับช่องจ๊อกแป๊บเดียวนะครับ วันนี้มาดูหญ้าขนของเรานะครับ นี่ครับใส่ปุ๋ยไว้ ส่วนนี้ที่ตัดไปเราใส่ขี้วัวนะครับเนี่ย ที่ดำๆเนี่ย ใส่ขี้วัวไว้นะครับ ส่วนที่งามๆนี้ใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับ ไม่รู้ปุ๋ยอะไร เอาที่ถูกที่สุด มันก็ได้ผลนะครับ มันก็ยาว แต่มันก็เป็นหญ้าอื่นซะเยอะ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็มีให้วัวกินได้ตลอดก็พอนะฮะ หญ้าขนมันจะห่างๆนะครับ อย่างเงี้ยก็เป็นหญ้าอะไรไม่รู้ หญ้าขนห่าง แต่เราตัดรวบไปมันก็ได้เยอะอยู่ครับ ประมาณเดือนหนึ่งนะครับอันนี้ เราสูบน้ำใส่แล้วก็หว่านปุ๋ยไว้นะครับ แล้วก็พอดีเมื่อวาน ฝนตก ก็เลย กระเตื้องขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีครับหญ้า มันตอนแรกมันมีนะแต่พอหน้าฝนน้ำมันขังตลอด มันหายไปเลยหญ้าขน มันเป็นหญ้าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แต่ถ้ามันยาวตัดรวมกันก็งัวก็กินครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฝนตก ทุกวันหน้าฝนนะครับ มันแช่น้ำมันแช่ขังหมดเลยหญ้า ที่เราตัดไว้อะ น้ำมันท่วมต่อมันตาย เดี๋ยววันนี้เราจะตัดช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ยาว ถึงเข่าแล้ว เกือบถึงเอวอะ ช่วงนี้หญ้าจะหนาหน่อยครับ เนี่ยหญ้าขนเยอะช่วงนี้ ตรงนี้น้ำมันไม่ค่อยขังครับ มันก็เลยทำให้หญ้าแตกกองามดีนะ วานฝนตกน้ำยังแช่อยู่เลย แต่นี้เราใส่ปุ๋ยไว้นะเราเลย ไม่ได้ใส่เพิ่ม หน้านี้ครับหญ้าขน จะงามกว่าหน้าฝน เพราะว่ามันฝนมันไม่ชุก มัน นานตกทีถ้าฝนไม่ตกเราก็ สูบน้ำใส่นะครับ อันนี้เราผมก็เพิ่งตัดไปนะ มันก็ยังไม่ค่อยแตกออกมา ทอดนี้มันไม่ค่อยมีหญ้าเนี่ยอย่างตรงเนี้ย เมื่อก่อนหญ้าหนามากเลย หนาเหมือนตรงนู้นเมื่อกี้เลย แต่พอเราตัดปุ๊บ ฝนตกน้ำมันท่วม ตอมันอะ แช่เป็นอาทิตย์มัน ไม่มีหญ้าขนขึ้นเลยมันน่าจะตายอะ มันก็เหลือห่างๆเนาะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีหญ้าขนแล้วครับมีแต่หญ้า อย่างอื่นปน นี่ พามาดูแปลงหญ้านะครับเลี้ยงวัวต้องมีแปลงหญ้าครับ นี่อันนี้เพิ่งตัดได้ อาทิตย์เดียวเองเนี่ย เพิ่งแตก ก็ถือว่ากินได้ วัวมีอยู่4ตัวนะครับก็กินได้เรื่อยๆครับ บางวันมีเวลาก็จะไปหาตัด แถวข้างทางมา เพราะหญ้าปลูกเรา จะเอาไว้ตัดตอนที่เรามีเวลา มืดๆเนี่ยเราก็มาตัดได้ ถ้ามีเวลาก็ไปหาที่อื่นมาบ้าง เราจะได้ไม่ต้องเอาแปลงเราทุกวัน ถ้าทุกวันมันอาจจะไม่พอครับ ถ้าได้แบบนี้ทั้งนั้นก็ดีนะ ตรงนี้แสงเข้ามองไม่ค่อยเห็น แต่ผมใส่ปุ๋ยไว้ทั้งหมดแล้วครับตอนนี้ขี้วัวมันไม่พอ ถ้าใส่ขี้วัวก็ หญ้าจากขี้วัวมันก็จะได้ขึ้นอีกไง ตอนนี้ก็เริ่มงามแต่น้ำมันยังแช่ถ้านี้ มันต่ำนะครับ ก็เลยยัง ตัดไม่ได้ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ ให้ดูหญ้าขน สวยๆ หรือเปล่า แต่สำหรับผมว่ามันสวยแล้วนะ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ